นี่คือดาบ เป็นมากกว่าแค่อาวุธ นี่คือพินัยกรรม นี่คือจิตวิญญาณของนักรบ และนี่คือสัญลักษณ์ของความรัก และชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ยินดีต้อนรับสู่ Samurai Way หกสิบเก้า ช่องที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่โลกของนักรบ ผู้กล้าหาญและเรื่องราวที่ซ่อนเร้นของพวกเขา ผมกูรูซามูไร จะพาคุณไปทำความรู้จักกับชายคนหนึ่ง ผู้ที่เคยเป็นถึงผู้นำสูงสุดของตระกูลอาซาคุระ อาซาคุระโยชิคาเงะ ชื่อของเขาอาจไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าโอดะโนบุนางะ หรือโทโยโทมิฮิเดโยชิ แต่ชีวิตของเขากลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อน และเจ็บปวดกว่าที่ตำราประวัติศาสตร์จะเคยบอกเอาไว้ ชายผู้นี้ไม่ใช่แค่นักรบ แต่เขาคือผู้ที่ต้องเลือกระหว่างความรักที่อ่อนโยนกับอำนาจ ที่เหี้ยมโหด และจุดจบของเขาได้กลายเป็นบทเรียนที่สะเทือนใจสำหรับคนทุกยุคทุกสมัย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในดินแดนแห่งความสงบสุขชั่วคราว ดินแดนที่ชื่อว่าแคว้นเอจิเซน ปราสาทอิจิโจดานิอันโออาตระหง่านอยู่บนเนินเขา โยชิคาเงะในวัยหนุ่ม ได้รับมรดกทางอำนาจจากบิดาอย่างที่ไม่เคยคาดคิด ชีวิตของโยชิคาเงะในวัยเยาว์นั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้จะอยู่ในตระกูลที่มั่งคั่ง แต่การฝึกฝนก็เต็มไปด้วยความโหดร้ายและไร้ความปราณี บิดาของเขามีความคาดหวังสูงลิ่ว และสิ่งเดียวที่จะปลูกฝังความเป็นผู้นำให้กับเขาได้ คือการเป็นซามูไรที่แข็งแกร่งและเด็ดขาด เขาต้องเรียนรู้การใช้ดาบ การขี่ม้า การยิงธนู และกลยุทธ์การรบทุกรูปแบบ แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากซามูไรคนอื่น คือเขายังถูกส่งไปฝึกฝนกับนินจา ผู้เป็นดั่งเงาแห่งความตาย ในสมัยนั้นซามูไรและนินจาเป็นเสมือนศัตรูที่อยู่คนละขั้ว แต่ตระกูลอาซากุระมองเห็นประโยชน์ของความรู้ด้านสายลับและการลอบสังหาร โยชิคาเงะจึงต้องใช้ชีวิตสองด้าน ด้านหนึ่งคือซามูไรผู้สูงศักดิ์ อีกด้านคือนักเรียนของนินจาที่ต้องฝึกฝนในเงามืด การฝึกฝนนี้เองที่ทำให้เขาได้พบกับโอมาน นินจาสาวผู้เงียบขรึมและเก่งกาจ เธอคือเงาของเขา และเขาคือแสงสว่างที่เธอไม่เคยมี ความสัมพันธ์ที่ก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขาจึงเป็นเรื่องต้องห้าม เป็นความลับที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต นินจาฝึกให้เขารู้จักการซ่อนตัว แต่ความรักที่เขามีต่อเธอกลับทำให้เขาอยากเปิดเผยตัวเอง ความสัมพันธ์ระหว่างโยชิคาเงะและโอมานเติบโตขึ้นอย่างลับๆ ในขณะที่สงครามเริ่มก่อตัวขึ้นรอบๆตัวพวกเขา ทุกครั้งที่เขาต้องออกรบ โอมานจะคอยเป็นดั่งเงาที่ปกป้องเขาอยู่เสมอ เธอไม่ใช่แค่สายลับหรือนักฆ่า แต่เธอคือผู้ที่เข้าใจความรู้สึกโดดเดี่ยวของเขาอย่างแท้จริง ความโดดเดี่ยวที่เกิดจากการต้องแบกรับภาระของผู้นำตระกูล และความโดดเดี่ยวที่เกิดจากความคาดหวังของผู้คน ในขณะที่โลกภายนอกกำลังลุกเป็นไฟด้วยอำนาจของโอดะโนบุนางะ คู่ที่กำลังรวบรวมแคว้นต่างๆ เข้ามาเป็นหนึ่งเดียว โยชิคาเงะต้องตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมกับโนบุนางะ หรือจะยืนหยัดเพื่ออิสรภาพของตระกูล โอมานเป็นคนเดียวที่เขาสามารถปรึกษาได้ เธอไม่เคยตัดสินเขา เธอเพียงแค่รับฟังและอยู่เคียงข้าง ในวันที่เขารู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลง สงครามเป็นสิ่งที่เลี่ยงได้ โยชิคาเงะตัดสินใจเลือกที่จะเป็นปรปักษ์กับโนบุนางะ แต่การตัดสินใจครั้งนั้นได้นำพามาซึ่งความขัดแย้งที่รุนแรง การต่อสู้ไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับกองทัพของโอดะ แต่ยังต้องต่อสู้กับนินจา ของฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามาลอบโจมตีอยู่ตลอดเวลา แต่ละการสู้รบคือการทดสอบความสามารถของเขา และบ่อยครั้งที่สถานการณ์ดูเหมือนจะสิ้นหวัง โอมานจะปรากฏตัวขึ้นจากเงามืด เธอคือนักรบผู้เงียบสงบที่ใช้ทักษะของนินจาเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับกองทัพของเขา เธอไม่ได้สู้เพื่อเกียรติยศหรืออำนาจ เธอสู้เพื่อเขา และเขาสู้เพื่อเธอ การต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดเกิดขึ้นที่สมรภูมิ การเผชิญหน้ากับกองทัพอันเกรียงไกรของโนบุนางะ โยชิคาเงะรู้ดีว่ากำลังของเขานั้นด้อยกว่า แต่เขามีสิ่งที่โนบุนางะไม่มี นั่นคือความรักที่ทำให้เขามีพลังที่จะสู้จนถึงที่สุด โอมานเองก็พร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องเขา การสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือด แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถต้านทานการรุกรานได้ชั่วคราว การสู้รบครั้งนั้นทำให้ชื่อของโยชิคาเงะเป็นที่กล่าวขวัญถึง และความรักของเขากับโอมานก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้น ชัยชนะในสมรภูมิไม่ได้หมายถึงชัยชนะในสงคราม การต่อต้านโนบุนางะมีแต่จะนำพาความหายนะมาสู่ตระกูล โยชิคาเงะเริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาไม่ต้องการอำนาจ เขาเพียงแค่ต้องการความสงบสุข และการได้ใช้ชีวิตอยู่กับโอมาน แต่ในฐานะผู้นำตระกูลเขามีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องลูกน้อง และในฐานะผู้ชาย เขามีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องคนที่เขารัก ความรักที่เคยเป็นพลังกลับกลายเป็นจุดอ่อน ความคิดที่ว่าจะต้องสูญเสียเธอไปทำให้เขาสั่นคลอน เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเกียรติยศของซามูไรนั้นสำคัญกว่า ความรักที่เขามีจริงหรือ ในช่วงเวลาแห่งความสับสนนี้ นินจาของโนบุนางะเริ่มแทรกซึมเข้ามาในปราสาท ข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับโอมาน เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว และนั่นคือสิ่งที่ยิ่งกว่าการถูกโจมตีด้วยกองทัพ เพราะมันคือการทำลายความน่าเชื่อถือ และการทำลายหัวใจของเขาจากข้างใน ความรักและความเกลียดชังเป็นดั่งเหรียญสองด้านในที่สุด ความลับของเขากับโอมานก็ถูกเปิดเผย เหล่าขุนศึกและซามูไรในตระกูลไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ พวกเขาเห็นว่าโอมานเป็นแค่นินจา ผู้มาจากเผ่าพันธุ์ที่ต่ำต้อย และไม่คู่ควรกับผู้นำตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ แรงกดดันจากภายในปราสาท รุนแรงยิ่งกว่าการถูกโจมตีจากภายนอก โยชิคาเงะต้องเลือกระหว่างการรักษาเกียรติยศของตระกูล หรือการเลือกความรักที่เขาไม่สามารถปล่อยวางได้ ความขัดแย้งภายในจิตใจของเขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และในขณะที่เขาต้องตัดสินใจ โอดะโนบุนางะก็ใช้โอกาสนี้บุกโจมตีปราสาทอิจิโจดานิอย่างไม่ทันตั้งตัว ปราสาทที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง บัดนี้กำลังจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตาของเขา และสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่ คือความรักของเขากับโอมาน ที่ต้องจบลงไปพร้อมๆกับทุกสิ่ง ไฟแห่งสงครามได้โหมกระหน่ำทำลายปราสาทอิจิโจดานิ ความรักที่เขาเคยมีให้กับตระกูล ความภักดีที่เขามีต่อตำแหน่ง ทุกอย่างกลับกลายเป็นเถ้าธุลีไปพร้อมกับเปลวเพลิงที่ลุกโชน โยชิคาเงะยืนมองปราสาทที่เคยเป็นบ้าน ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจ พังทลายลงต่อหน้าต่อตา เขารู้ดีว่าความพ่ายแพ้มาถึงแล้ว และทางเดียวที่จะรักษาเกียรติยศที่เหลืออยู่ คือการกระทำตามวิถีแห่งซามูไร เซปปุกุ การปลิดชีพตัวเองแต่ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เขาจะตัดสินใจ โอมานปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เธอไม่ใช่นักรบในเงามืดอีกต่อไป แต่เธอคือหญิงสาวผู้ที่พร้อมจะอยู่กับเขาจนถึงลมหายใจสุดท้าย เธอขอร้องให้เขาหนีไปพร้อมกับเธอ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง แต่แล้วเขาก็หันไปมองซากปราสาท และตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่ทำให้หัวใจของเขาเจ็บปวดที่สุด การตัดสินใจของโยชิคาเงะคือการเลือกเกียรติยศเหนือความรัก เขาปฏิเสธที่จะหนีไปกับโอมาน ด้วยเหตุผลที่ว่าการหลบหนีจะทำให้ชื่อเสียงของตระกูลอาซากุระต้องมัวหมอง และที่สำคัญที่สุด เขาไม่ต้องการให้โอมานต้องมีชีวิตอยู่กับชายผู้ที่ไร้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีในห้องเล็กๆ ที่ปราศจากผู้คน เขาเตรียมตัวสำหรับการเซปปุกุ การกระทำที่โหดร้ายและเจ็บปวดที่สุดของซามูไร แต่สำหรับเขาแล้วนี่คือการทันตาเธอความรักครั้งสุดท้ายที่มีต่อโอมาน เขาต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไป ในขณะที่เขายอมตายเพื่อปกป้องเธอจากความอับยศที่จะตามมา เขาเขียนกลอนอำลาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกผิดที่ไม่อาจแก้ไขได้ และกลอนอำลาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกผิดที่ไม่อาจแก้ไขได้ มีโมรักและเชานี้ไปอย่างนี้ เธอทำได้เพียงแค่รับรู้ถึงการตัดสินใจครั้งนี้ และความเจ็บปวดที่บาดลึกถึงหัวใจ ความรักของโยชิคาเงะและโอมาน จบลงในวันที่ปราสาทอิจิโจดานิล่มสลาย และวันที่เขาจากไปอย่างสงบด้วยวิถีแห่งซามูไร เรื่องราวของเขาไม่ได้ถูกจารึกไว้ในฐานะวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถูกจารึกไว้ในฐานะซามูไรผู้มีรักแท้ที่ต้องเลือกในทางที่โหดร้าย โอมานหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากคืนนั้น บ้างก็ว่าเธอกลับไปใช้ชีวิตในเงามืด บ้างก็ว่าเธอเลือกที่จะตามเขาไป แต่ไม่ว่าอย่างไร ความรักที่เธอมีต่อเขายังคงอยู่ตลอดไป ทุกๆปีในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ดอกซากุระจะบานสะพรั่งที่ซากปราสาทอิจิโจดานิ และมีคนเล่าต่อๆกันมาว่า จะมีหญิงสาวปริศนาในชุดนินจา มาวางดอกไม้สีขาวดอกหนึ่งไว้ในบริเวณที่โยชิคาเงะจากไป ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์ และความเสียสละ เรื่องราวของโยชิคาเงะและโอมานจึงกลายเป็นตำนานแห่งความรักที่น่าเศร้า ที่สอนให้เราได้รู้ว่า บางครั้งการตัดสินใจที่ถูกต้องอาจไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายดายเสมอไป เรื่องราวของอาซาคุระโยชิคาเงะคือบทเรียนที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกคนที่ต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งในชีวิต เขาคือตัวแทนของวัยทำงานที่ต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับความรู้สึก ระหว่างความรับผิดชอบกับความสุข และสุดท้ายแล้ว การตัดสินใจของเขาอาจจะดูเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่สิ่งที่เขาได้ทิ้งไว้คือความกล้าหาญที่จะเลือกเส้นทางที่เจ็บปวดที่สุด เพื่อคนที่เขารัก และเพื่อให้เกียรติยศของเขาคงอยู่ตลอดไป เรื่องราวเช่นนี้มีอยู่ทุกยุคทุกสมัย และซามูไรไม่ได้เป็นเพียงแค่คนในอดีต แต่คือจิตวิญญาณที่ยังคงอยู่ในตัวเราทุกคน หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวในตอนต่อไป คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยว่าคุณอยากให้ผมเล่าเรื่องของซามูไรคนไหนอีก และอย่าลืมกดแชร์เรื่องราวนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ